สวัสดีครับ ผมเชฟวินครับ นี่คือ Channel Vegan Startup คลิปนี้จะมาทำเต้าหู้ซอสมะขามสูตรเด็ดกันครับ บอกเลยนะครับว่าจานนี้ทำง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง Vegan Startup ไว้ด้วยนะครับ ในสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้น้ำมะขามเปียกตัวนี้นะครับ เป็นน้ำมะขามเปียกแบบสำเร็จรูปนะครับ ก็สะดวกดีนะ แล้วก็เก็บได้นานด้วยนะครับ ไม่ต้องมานั่งคั้นเอง นี่ข้นๆเลย กลิ่นมะขามเปียกชัดเจนมาก เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ สามช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง ประมาณนี้นะ สามช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ สองช้อนโต๊ะ ประมาณ สามช้อนโต๊ะเท่ากันนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลดอกมะพร้าวนะครับ ใส่ลงไป ประมาณนี้ แล้วเราก็ตัดเกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเรามีความเค็มของซีอิ๊วแล้ว หลังจากที่เราใส่เกลือแล้วนะครับ ผมจะเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วเดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟกันครับ เวลาเคี่ยวนะครับ เราก็เคี่ยวแบบไฟกลางไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องอย่าให้เดือดจัดมาก ผมใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเพิ่มเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันเปรี้ยวนำเกินไปนิดนึง เวลาเคี่ยวก็เคี่ยวเบาๆนะครับ ที่เราต้องเคี่ยวซอสแป๊บหนึ่งเนี่ย เพราะว่ากลิ่นของน้ำมะขามเนี่ยให้มันออกไปนิดนึงนะ เพราะกลิ่นมันอาจจะแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเคี่ยวให้ซอสเนี่ยมันเข้ากันเป็นเนื้อเดียว แล้วก็กลิ่นของมะขามเนี่ยให้มันลดลงนิดนึงนะครับ มันจะได้ไม่โดดจนเกินไป โอเคครับ ซอสเราก็เดือดประมาณนี้นะครับ ผมเคี่ยวไปประมาณสัก สามนาที สามสี่ นาทีนะครับ ห้านาทีไม่เกินนี้ เราก็จะได้น้ำซอสข้นๆแบบนี้ เนี่ยนะครับ มันก็จะมีความ ข้นประมาณหนึ่ง แล้วเดี๋ยวตอนเราพักให้เย็นเนี่ยเขาจะข้นกว่านี้อีก เพราะว่ามันเป็นน้ำตาลนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ซอสมะขามเรา เดี๋ยวเราจะใช้เต้าหู้ อันนี้ผมซื้อเต้าหู้มาจากตลาดนะครับ เป็นเต้าหู้ใบตอง ใครจะใช้เต้าหู้ขาว เต้าหู้แข็งแบบไหนก็ได้นะครับ ตามชอบได้เลย มันจะมีความแข็งในระดับหนึ่ง แล้วก็แต่มันจะมีความนุ่มอยู่ในตัวด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะหั่นเป็น ชิ้นประมาณนี้ อันนี้ก็ทำสำหรับ สองถึงสาม คนกินนะครับ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทอดเต้าหู้กันนะครับ ก็ใส่น้ำมันไปเลย น้ำมันก็ประมาณนึงนะ ใครชอบเต้าหู้แบบกรอบๆเนี่ย ผมแนะนำว่าเราควรเติมน้ำมันเพิ่มไปนิดนึง มันจะมีความกรอบแล้วก็มีความ เอ่อ มีความกรอบแข็งขึ้นมาหน่อยอะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแค่ เอ่อ คีนๆ เอาแค่แบบนิ่มๆ แต่มีสีอ่ะ ก็ใส่น้ำมันน้อยๆนะครับ เวลาทอดเต้าหู้อ่ะ ผมแนะนำว่าเราควรจะซับน้ำนิดนึงนะ เพราะว่าเต้าหู้มันมีน้ำเยอะนะครับ แล้วมันก็จะทำให้กรอบเร็วด้วย เวลาจะทอดเต้าหู้นะครับ พยายามอย่าเพิ่งไปแตะหรือว่าไปจับเขาไปเขี่ยเขาเยอะนะ ไม่งั้นมันจะแตกง่ายนะครับ ปล่อยให้เขาแข็งตัวนิดนึง แล้วก็ให้เขาเฟิร์มขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าเต้าหู้เนี่ยเขาจะเริ่มมีเริ่มเป็นฟองๆ เริ่มเป็นแข็งๆแล้ว รอให้เขาเหลืองอีกนิดนึงก่อนนะครับ แล้วเราค่อยค่อยกลับด้าน เริ่มแข็งแล้ว เต้าหู้จะกรอบเนี่ยเราต้องให้เวลาเขานิดนึงนะครับ แล้วเราก็ต้องซับน้ำ เอ่อ ให้เขา แห้งๆนิดนึง เพราะไม่งั้นเนี่ยกว่าเต้าหู้มันจะความชื้นเขาจะออกนะครับ มันจะกรอบยาก แล้วก็น้ำมันกระเด็นด้วยนะ นี่ขนาดผมซับแล้วนะ น้ำมันยังกระเด็นอยู่เลยนะครับ สีน่ากินมาก บอกเลยว่ากรอบนอกนุ่มใน จัดใส่ แล้วเราก็ราดซอสมะขามที่เราพักไว้นะครับ เห็นไหมว่ามันจะข้นขึ้น แล้วก็หนืดขึ้นด้วยนะครับ เนี่ย ถ้าเคลือบช้อนได้แปลว่าโอเคเลย แล้วก็ราดลงไปเลย อืม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะ จะเอาเยอะจะเอาน้อยนะครับ แล้วแต่เราได้เลย สูตรนี้เนี่ยทานได้อีกประมาณสองจานเลยนะ เนี่ยครับยังเหลืออยู่นะ ยังเหลือซอสอยู่ เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยหอมเจียว ขาดไม่ได้เลยนะครับ หอมเจียว อันนี้ผมซื้อจากตลาดมานะ อืม เป็นเมนูที่ทำง่ายมากเลยนะ แต่บอกเลยว่ามันอร่อยมากๆ อีกอันนึงนะครับที่จำเป็นมากๆเลยก็คือกระเทียมเจียวนั่นเอง ใส่ลงไป อันนี้ผมเจียวเองนะ เพราะว่ากระเทียมเจียวจากตลาดเนี่ยมันจะชอบเป็นเปลือกแข็งๆ ผมไม่ชอบนะครับ ก็เจียวเองดีกว่า เป็น กาลิกชิปนะครับ กระเทียมเจียวแบบเป็นชิป เป็นเหมือนแบบคล้ายๆมันฝรั่งเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะฮะ นี่ แล้วสุดท้ายเราก็ พริกทอด แต่งลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เต้าหู้ซอสมะขามทำง่ายมากๆเลยนะครับ แต่บอกเลยว่า จานนี้เด็ดมากๆ มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับ บอกเลยนะว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูโปรดของผมเลยนะครับ นี่ ทำง่ายมากเลยนะ ที่สำคัญคือต้องมีกระเทียมแล้วก็หอมเจียวนะครับ มันจะอร่อยมากๆ นี่ ถ้าได้ข้าวซะหน่อยนะ อื้อหือ บอกเลยว่าเด็ดมาก เต้าหู้เนี่ยมันมีความกรอบนิดหน่อยนะครับ แล้วก็นุ่มข้างใน พอมีหอมมีกระเทียมกินคู่กันแล้วเนี่ย มันลงตัวแล้วก็อร่อยมากๆ เปรี้ยวอมหวานกำลังดี แล้วก็มีเค็มนิดๆ ว่าแล้วก็อีกสักอัน รอบนี้ลองกินกับพริกทอดด้วยนะ นี่ มีความเผ็ดนิดนึง ตัดเลี่ยนหน่อย มีความกรอบ มีความหอมกระเทียม หอม หอมแดง ทำโคตรง่ายแล้วก็อร่อยด้วย ลองไปทำดูนะครับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง Vegan Startup ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆ เมนูน่ากินใหม่ๆ ที่ผมจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ได้ลองทำกันดูนะครับ แล้วเจอในคลิปถัดไป สวัสดีครับ นี่ไง เห็นไหม ละ